สวัสดีค่ะสำหรับใครที่สั่งซื้อก้อนเชื้อเห็ดหูหนูไปนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้ามาทำคลิปขั้นตอนการเพาะเห็ดเปิดดอกขึ้นแขวนของเห็ดหูหนูนะคะ สเต็ปแรกเลยนะคะ วันนี้ขอเสนอนะคะ ขั้นตอนการเปิดจุกนะคะ แล้วก็แคะ หัวเชื้อที่เป็นเมล็ดข้าวฟ่างออกให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ดึงกระดาษออกมานะคะ แล้วก็ ให้ดึงปากถุงขึ้นอย่างนี้นะคะสองด้านพร้อมกันนะคะ แล้วก็เอามือประคองที่หัวก้อนไว้นะคะ แล้วก็ถอดปลอกคอ ของที่เป็นพลาสติกออกนะคะ ดึงขึ้นตรงๆเลยนะคะ มือล่างจับประคองไว้นะคะปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็หาช้อนมานะคะ เป็นช้อน อะไรก็ได้นะคะ มางัดเอาส่วน ตรงที่เป็นข้าวฟ่างนะคะ ก็คือบริเวณนี้ที่เป็นรอยพับของคอนะคะ เอาช้อนปักลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็งัดขึ้นมานะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ได้ทั้งเชื้อได้ทั้ง สำลีออกมาเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะสะอาดแล้วนะคะ ถ้าไม่สะอาดก็เก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะคะ ให้สะอาดเท่านี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยววิธีขั้นตอนต่อไปก็คือมีดตัดเส้นใยกรีดนะคะ แผลรอบก้อนแล้วก็ตรงตูดนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาต่อให้ EP 2 นะคะ บ๊ายบาย รอติดตามกันด้วยนะคะ